I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูไร้แม็กควายอูกาเต้เยือนโซซิดัดคืนนี้ ล่าสุดดูเหมือนว่าทีมของรูเบนอโมริมยังต้องเจอกับปัญหาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยที่แฮร์รี่แม็กควายและมานูเอลอูกาเต้ได้รับการยืนยันแล้วว่าจะเป็น 2 ผู้เล่นที่จะพลาดในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนโซซิดัดในศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายคืนวันนี้ โดยที่แม็กควายและอูกาเต้ทั้งคู่ถูกเปลี่ยนตัวออกในระหว่างเกม FA ครับที่แพ้ให้กับฟูแล่มและไม่ได้ลงฝึกซ้อมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากได้รับรายงานว่าทั้งคู่มีอาการบาดเจ็บและแน่นอนว่าการที่ทั้งคู่ไม่ได้ลงสนามนั้นจะส่งผลกระทบต่อรูเบนอโมริมนะครับ โดยที่ทั้งแฮร์รี่แม็กควายและมานูเอลอูกาเต้ต่างเป็นตัวจริงตลอด 5 เกมหลังสุดของปีศาจแดง แต่ก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับ หลังจากที่โทบี้คอริเยอร์กลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับ และจะมีชื่อออกเดินทางไปที่สเปนด้วย โดยคอริเยอร์ไม่ได้ลงสนามมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม ส่วนในรายของแพทริกดอกูก็จะพร้อมลงเล่นเช่นเดียวกันนะครับในเกมนี้ ขณะที่ยูไนเต็ดก็ยืนยันว่าไอเดนเฮฟเว่นก็จะออกเดินทางไปกับทีมที่จะไปเล่นเกมยุโรปครั้งแรกด้วย หลังจากที่ตัวของไอเดนเฮฟเว่นประเดิมสนามนัดแรกกับทีมชุดใหญ่ไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ส่วนผู้รักษาประตูสำรองในเกมนี้ก็ยังไร้ชื่ออันตายบายินดีนะครับและทอมฮีตันทำให้อังเดโอนาน่าต้องลงเฝ้าเสาต่อไป และแฮร์รี่อาร์มาร์ก็มีชื่อเดินทางไปที่สเปนเช่นเดียวกันสำหรับสภาพทีมในตอนนี้ถ้าออกไปเสมอได้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจนะครับสำหรับคืนนี้เพราะตอนนี้นักเตะบาดเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับทีมปีศาจแดงของเรา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สื่อดังรายงานแมนยูเตรียมปลดอโมริมหากคุมทีมตกรอบยูโรปาลีกยังคงมีกระแสออกมาไม่หยุดนะครับสำหรับอนาคตของรูเบนอโมริมเพราะล่าสุดสื่อต่างประเทศได้รายงานว่าในตอนนี้ผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กำลังวางแผนที่จะปลดรูเบนอโมริมออกจากตำแหน่งหลังจากจบฤดูกาลนี้ หากว่าตัวของกุนซือชาวโปรตุเกสไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จโดยบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งที่จะคว้าตัวชาบีเอเนเดสและโยอาคิมเลิฟเข้ามาคุมทีมแทนที่อโมริมในฤดูกาลหน้า เนื่องจากในตอนนี้กุนซือทั้งคู่ยังคงว่างงานอยู่นะครับและสามารถเจรจาดึงตัวมาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเป็นที่รู้กันว่าในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือลุ้นแชมป์เพียงแค่รายการเดียวเท่านั้นนะครับในฤดูกาลนี้นั่นก็คือถ้วยยูโรปาลีกที่ตอนนี้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยจะไปพบกับโซซิดาดทีมจากประเทศสเป น ล่าสุดทางด้านฟิกคเยสสื่อชื่อดังของสเปนได้ออกมารายงานว่า ในตอนนี้เหล่าบรรดาผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังชั่งใจที่จะปลดรูเบน อโมริมออกจากตำแหน่ง หากว่ากุนซือชาวโปรตุเกสพาทีมปีศาจแดงตกรอบรายการยูโรปาลีกอีกหนึ่งรายการ โดยที่อโมริมถูกวิจารณ์อย่างหนักจากผลงานการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอด 4 เดือนที่ผ่านมา เพราะเจ้าตัวพาทีมแพ้ไปแล้วถึง 9 เกมนะครับจากการลงสนามทั้งหมด 24 นัด โดยสื่อสเปนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล็งโค้ชคนใหม่ไว้หลายคนนะครับ แต่ที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือชาบีเอเนเดสอดีตกุนซือของบาร์เซโลนาและโยอาคิมเลิฟอดีตกุนซือทีมชาติเยอรมันที่กำลังว่างงานอยู่ในตอนนี้ทั้งคู่ แม้ว่าอโมริมจะยังคงมีสัญญากับทีมปีศาจแดงจนถึงปี 2027 แต่โอกาสที่จะตกงานก็มีสูงนะครับหากว่าอโมริมยังพาทีมแพ้แล้วแพ้อีกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าทีมปีศาจแดงได้ติดต่อไปยังชาบีเอเนเดสถึง 2 ครั้งนะครับแต่ว่ากุนซือชาวสเปนไม่ต้องการรับงานกลางฤดูกาลและตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของชาบีเอเนเดสเองก็เปิดกว้างที่จะพร้อมกลับมารับงานคุมทีมในฤดูกาลหน้า และมีโอกาสคุมทีมปีศาจแดงเช่นเดียวกันถ้าหากสุดท้ายแล้วบอร์ดบริหารตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับอโมริม ดูแล้วถ้าหากสุดท้ายมันต้องเปลี่ยนจริงๆ ส่วนตัวแอดมินมองว่าก็คงต้องมองหาโค้ชที่ใช้รูปแบบการเล่น 4-3-3 หรือว่า 4-2-3-1 เป็นหลักนะครับ เพราะจะได้เหมาะกับผู้เล่นชุดปัจจุบันของทีมมากที่สุดนะครับ ด้วยสภาพการเงินของสโมสรในตอนนี้จะเปลี่ยนระบบต้องเปลี่ยนผู้เล่นแทบจะยกทีมนะครับ ไม่น่าจะทำได้อย่างแน่นอน เพราะผู้เล่นในทีมของแมนยูถึงตอนนี้ยังมองไม่ออกเลยนะครับ ว่าใครที่จะสามารถเล่นได้ในระบบของรูเบนอโมริมที่ชัดที่สุดที่ปรับตัวได้น่าจะมีแค่อามัดคนเดียวเท่านั้น โดยย้อนไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมารูเบนอโมริมก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะไปคุมลิเวอร์พูลแทนที่เจเก้นคอปหรือแม้กระทั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่มีข่าวว่าบินมาคุยถึงเวสต์แฮมแล้วด้วย แต่ว่าสุดท้ายดิวก็ล่มไปทั้งคู่นะครับทำให้แอดมินเลยสงสัยนะครับเลยไปหาข้อมูลย้อนหลังมานะครับว่าทำไมตอนนั้นลิเวอร์พูลไม่เอาแล้วไปเอาอาร์เน่สล็อตเข้ามาคุมทีมแทน แล้วไปเจอบทวิเคราะห์ในสื่อลิเวอร์พูลแอคโคนะครับได้เขียนไว้ว่าหงแดงเคยประเมินไว้ว่าหากพวกเขาดึงอโมริมเข้ามาคุมทีมจะต้องลงทุนสูงถึง 400 ล้านปอนด์เพื่อเปลี่ยนทีมไปใช้ระบบของอโมริมทำให้ถูกมองว่าเป็นการลงทุนสูงและเสี่ยงสุดท้ายลิเวอร์พูลเลยไปคว้าตัวอาร์เน่สล็อตเข้ามาคุมทีมแทน จะว่าไปแล้วก็น่าจะจริงเหมือนกันนะครับเพราะหากว่าจะสร้างทีมใหม่ในระบบของรูเบนอโมริมทีมปีศาจแดงอาจจะต้องซื้อนักเตะใหม่เกิน 7-8 คนนะครับว่าแต่ว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเงินขนาดนั้นหรือไม่ เพราะว่านักเตะในทีมแต่ละคนในตอนนี้ก็แทบจะขายไม่ออก แม้ว่าล่าสุดทางด้านอโมริมจะให้สัมภาษณ์ว่าการที่เขาเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงและเปลี่ยนระบบการเล่นเป็นกองหลัง 3 คนนั้นไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใด แต่ว่าทีมปีศาจแดงนั้นมีปัญหาอื่นๆมากมายอยู่และตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าแก้ไขอยู่ เพราะว่าทุกระบบการเล่นต้องการนักเตะที่มีคาแรคเตอร์แตกต่างกันออกไป ส่วนตัวยังคงมั่นใจมากๆกับระบบการเล่น 3-4-3 ในตอนนี้ลูเบนอโมริมระบุแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร สุดท้ายแล้วถ้าหากในฤดูกาลนี้ทีมปีศาจแดงจบไม่สวยจริงๆฤดูกาลหน้าควรที่จะไปต่อกับลูเบนอโมริมหรือไม่ หรือว่าควรที่จะมองหาโค้ชที่ใช้ระบบการเล่นกองหลัง 4 คนเหมือนเดิม ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูมั่นใจได้ส่วนแบ่งค่าตัวไม้เขียวซัมเมอร์นี้ ล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าเมสันกรีนวูดจะสามารถเพิ่มงบประมาณในการเสริมทัพให้กับทีมปีศาจแดงได้อย่างมากหากว่าไม้เขียวย้ายออกจากมักเซในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตามรายงานได้ระบุว่ากองหน้าวัย 23 ปีรายนี้กำลังถูกจับตามองอย่างมากนะครับในขณะที่มักเซจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกเอิงฝรั่งเศสวันอาทิตย์หน้า หลังจากที่ตัวของไม้เขียวย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่กับยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสด้วยค่าตัวประมาณ 27 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับในการไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวกับเกตาเฟ่โดยมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงอาจจะได้เงินส่วนแบ่งจากการขายอดีตลูกหม้อของพวกเขา หลังจากที่สโมสรได้แนบเงื่อนไขส่วนแบ่งจากการขายไม้เขียวถึง 50% นะครับของราคาที่ตั้งเอาไว้ โดยการย้ายทีมครั้งนี้ของไม้เขียวอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกการใช้จ่ายที่จำเป็นอย่างยิ่งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นะครับเพื่อช่วยให้ทีมปีศาจแดงสามารถปรับเปลี่ยนทีมที่ณปัจจุบันเรียกได้ว่ามีปัญหาผู้เล่นไม่ตอบโจทย์แทบทุกตำแหน่ง และยังรวมไปถึงปัญหาผู้เล่นที่บาดเจ็บเรื้อรังอย่างลุคชอและเมสันเมาส์โดยตามรายงานล่าสุดจากกิฟมีสปอร์ตสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีได้ออกมาระบุว่าในตอนนี้บาร์เซโลนาร่วมกับปารีสแซงต์แชร์แมงเป็น2สโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปที่พยายามไล่ล่าตัวเมสันกรีนวูดมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานว่าจะมีแมวมองของทั้ง2ทีมนะครับเข้าไปชมเกมที่มักเซจะไปเยือนปารีสซึ่งคาดว่าถ้าหากตัวของไม้เขียวโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมนี้ ก็จะทำให้นักเตะอยู่ในรายชื่อผู้เล่นที่หลายสโมสรต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์อย่างแน่นอน กลายเป็นนักเตะเนื้อหอมของยุโรปไปแล้วนะครับสำหรับเมสันกรีนวูดและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 6 มีนาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away.